ຄືບໍ່ນັ່ງຂ້າງมันเย็น
อ๋อนั่งแล้วเนาะ
มันเย็นได้ค่ะ ลมชัดบูบู
ອ່ະສະບາຍດີສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາກິນເຂົ້ານຳກັນກິນເຂົ້າໄປເຮັດວຽກຕໍ່ອີກມັນຍັງບໍ່ແລ້ວໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວທາງນີ້ກໍບໍ່ທັນແລ້ວມາມາ F C F C มากินข้าวน้ำตาลน้ำยายน้ำป้าน้ำลุงเด้อลูกหลานบ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่นะมา
กินหมักทุเรียน เอฟซีเอฟ ซี
กิน
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ
ตรงมือ้นะพ่อแม่พี่น้อง
ย
<laughs>
สิบโมงกินข้าวสิบโมง มาเด้อมาเด้อ กินข้าวแซ่บๆนำกันบ่กินได้หรอกแต่ก็กิน บ่กินบ่ได้ต้องกินยากินบาดกินยา อือพอ กินบ่ได้ก็พอกินกับหมักถั่วเรียน กินหมักถั่วเรียนได้พี่น้องเด้ ซื้อมามื้อนั้นน่ะยังกินบ่เบิดยอมกิน บ่แม่นยอมหรอกกินได้ก็มันบานดีๆนะ
กินบ่ได้มันขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็งื้องักแล้วมัน งื้องักจิกจิกจักจักไปหลายบาทนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เป็นเขาก็บักถั่วเรียน แนวมัก มันในแดดหักหักเย็นลมไม่โวยมีลมเนาะ
อืม
ถือว่าดี เจ็ดเจ็บผลไว้ว่ามัน
อืม
ทุเรียนนี่มักในใหญ่เนาะมันในใหญ่เนาะ นวลหน่อยอันตัวนี้ที่บอก มันยังหน่อยบ่ได้กินมื้อซะ มันในใหญ่ นวลหน่อย
อืมมันก็จะจะเปลี่ยนออกก็ไปละก็มัน
อืม
มันแตก
เสียบหม้อก็ได้ก็ดอก
นั่งหงายแล้วมันแตกออกมันเย็น
ก็ดูช่วย
ไม่กินวะบ่หน่อไม้
กินด้วย
บ่อยากบ่
กินหวานหน่อยเด้ มะทุเรียนน่ะ จะเอาไหนมันไปปลูก
ไปขึ้นเลย
ฮะ เป็นยัง
มันจะไปขึ้นได้ไงมันทุเรียนเขาใส่ตู้แข็ง
วันในพักเขาใส่จุกแข็งคือกัน
หูอยู่อันนี้ ในพักนะมันแก่มันแห้งนะ
ได้ ได้คือกัน มันก็ตุกแข็งมาคือกันนั่นนะ
บุกมึงจอบ <laughs>
จะพูดจักโดดมาน้ำมันออกบ่ เขาบ่ลองก็บ่ฮู้ มาดีบหลายเนาะตัวเดียวนะ ตัวน้อยๆ ทุเรียนชะนี เนี่ยชุดถ่าย <laughs> นอนชุดถ่าย เป็นไม่ได้ใหญ่เลย
ติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องสิเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังอีก ในผักในหญ้าน่ะ สิบปียี่สิบปีก็ยังออกได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้อง
ฟัง
ให้เอาใส่ ตู้แข็งเนาะ ในหยังก็ตามออกมาปลูกมาหยังออกคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
เก็ตลับ
อืมเคล็ดลับว่าซั่นซะ เอฟ ซี ทุกตัวทุกคนเนี่ยเนาะผู้ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ด พามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มักสลาดสลีในหยังก็อย่าเอาเข้าตู้แข็งแม่นรถพ่อแม่พี่น้อง สิบปียี่สิบปีเอาเอาเอาออกมาปลูกออกคือเก่า
บางคนเขาบ่มีตู้แข็งได้ซ่าเขาก็ถามมาซั่นเด้
พอพื้นผู้มีตู้แข็ง
อยู่เมืองลาวบ่มีติ
อยู่บ้านนอกบ้านนาเขาก็มีเด้ตู้ขอกตู้แข็ง
มีแต่บ่
ตะกี้น่ะในผักเข็นเอาไว้ปีหนึ่งสองปีไปปลูกบ่ออกอยู่บ้านเฮาตะกี้ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ฮู้เคล็ดลับของ พวกเฮ็ดพามมันนะ
มีกลางเขาบอก
อันนี้เคล็ดลับพวกเฮ็ดพามเขาบอกให้คนลาวเฮาเนี่ยแหละอันนี้ก็ติดตามมามาเฮ็ดก็ แม่นความอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง คืออันในผักในหญ้าเฮาเนาะเอาเข้าตู้เย็นตู้แข็งเนาะ สี่ห้าปีเอามาปลูกออกพ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งเด้อติดตามพ่อแม่พี่น้อง มีเคล็ดลับดีๆก็
ลองเบิ่งบ่ติดตาม
มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง ให้มันเป็นผลประโยชน์ทุกคนเนี่ยเนาะ การปลูกการฝังอะนะ อยู่บ้านเฮาให้เอาไว้เป็นปีสองปีก็บอกได้ไปปลูกพอมันแห้งมัน
ในเก่าแล้ว
มันในเก่า เอาไว้สิบปีสามปีก็ออกคือเก่า
มันก็สมพี่น้อง ผมหมูซื้อมา บ่ได้เฮ็ดเองหรอกซื้อมา
ເຮັດເອງຍັງບໍ່ມີເວລາເນາະ
โอ้ยดอกนี้ยังไม่บานเนาะ
ເອີ
เนี่ย ไปไม่เท่านะ
ອືມ
ดอกไม้ซากุระ เก็ตับพอเฮ็ดไว้เถิงเลยล่ะพี่น้องอันนี้นะบ่แนวพักอย่างนั้นเชื่อพัก
ອືມ
ในพัก
ໃນຜັກໃນຫຍັງ ກໍຢ່າ
หมาก ในหมากใหม่หมากตอก พี่น้องอยากอันเอาไว้ปลูกได้หลายปีนั่นเอาใส่ตู้แข็ง คูลเลอร์เอาไว้
ຕູ້ແຂງບໍ່ວ່າໃສ່ cooler ແຕ່ວ່າເອົາໄວ້ໃນ cooler <laughs> ອືມຕູ້ ແຂງ cooler ຄື cooler ຕູ້ແຂງຕູ້ແຂງ
ตู้แข็งอันใดคูลเลอร์ ตู้เขาใส่ปูใส่ปลาจ้ะพี่น้องแนวพักแต่มันแก่แล้วเอาเก็บเสือมันเก็บแนวมันแบบบางคนเก็บไปในกระตาไปวุ้งอยู่นอกอันนั้นบ่เกิดเกิดแต่ปีหนึ่งสองปีขนาดเก็บไว้โดนแล้ว
ອາແຜ່ນກະບອກເນາະ
อือฮึกระโดดมาแต่ฟลอริดาเท่าเจ็ดเท่าหกเท่าเจ็ดปีพวกข่อยก็ยังใส่อยู่ในพังยังออกคือเก่า
ຕະກີ້ກໍບໍ່ເຊື່ອໄດ້ຂະນ້ອຍກໍບໍ່ເຊື່ອ ເມຍເອົາມ້ຽນຕູ້ແຂງໃນໝາກສາລີຫຼາຍປີແລ້ວ
เคยเฮ็ด
ໂອ້ຍມີຊອກບໍ່ເຮີ້ຍວະ
ก็จะฮู้อันบ้านเนี่ย
ຫາລອງ ລອງວະ
ขน่อยเฮ็ดฟาร์มอยู่เฮ็ดสวนอยู่แคลิฟอร์เนียพออเมริกาก็จะบอกก็จะพ่อก็จะเบี้ยว
ມັນປູກ ບ່ອນບ່ອນເຮົາປູກຄືກັນນີ້ເດີ່ນບ້ານຂະນ້ອຍນີ້ເອົາຂອງໄວ້ຕູ້ແຂງເບິດເດີ້
มันเกิดกี่ครั้งเนี่ยไว้
ອືມ
เขาอยากไปหันไปไหนเขาก็ใหญ่นี่แบบถ้าปีได้ก็บ่ได้เก็บก็มีข้านเก็บในมังหะในมักบวบเก็บไว้มันบ่เสียหายใส่ถุงสิบดอกเอาเข้าตู้ไว้
ກິນແຊບໄປມື້ໜ້າມາຄອຍລະ
ไปกินหลายไปกินปั่นข้าวเช้าว่าซั่นปั่นจนอิ่มส้มหมูก็เฮ็ดเป็นอยู่หักขานพี่น้องมันไม่ได้ซื้อกินนะมันใช้เวลาไม่มีเวลาเลยเนาะ
ອືມ
ไม่ได้หน่อยนี่พักเวเคเส้นออกจากกระหาวเลยแวะกินอย่างทีนะยามมื้อเช้าเขาบอกกับบ่มีคลิปออกมาหรอกพี่น้อง
ອືມ
ยังมีคลิปวันอันตอนเช้าเออว่าไปไปเช่นเนาะบ่ได้ไปงานก็เลยมีคลิปตอนเช้า
เป็นไปการก็มีคลิปตอนแรง
เบคชั่นก็ได้มีทั้งแรงทั้งเช้าใครแน่นอนหนึ่ง
<coughs> พอได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
จะเผาเบื่อกันได้อพี่น้องเด้อไปสุกูทุกคนจะเผาเบื่อเด้อลูกหลานหมู่ครู เอฟ ซี ทั้งหลายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะบ่ค่อยได้เฮ็ดดอกเดี๋ยวนี้มันร้อน
กดไลค์กดแชร์ก็กดให้ตาให้ยายเนี่ยเด้อลูกหลานเพื่อพอได้กินขนมจะก้อนจากใดมันเห็นกันเนาะ
อากาศร้อนอะ
<laughs> มาตายายขอกินขนมในนู้นเพราะว่าไปเที่ยวเมืองไทยกันเนาะเมืองไทยเมืองลาวก็บ่มีปัญหาพ่อแม่พี่น้องชื่อหน้าจำตาป้าลุงตายายเมียนอพอได้ลืมเคยกันฮักแพงกันพ่อแม่พี่น้องดีกว่าเฮาสั่งกันว่าซั่นซะ
เว้าตลก เว้าตลกอันกินขนม ตูนนี่มันมักตลกจ้ะ
อืมบ่หยอกหลานเด้บ่บ่หยอกน้องชายของเจ้าของเนี่ยนะไม้แก้วมึงกดไลค์กดแชร์ให้กูได้วะมึงบ่กดไลค์กดแชร์มึงบ่ได้กินขนมกูแล้ว <laughs> หัว <laughs> บ่หยอกสิเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าก็บ่ได้หัวเลย
เพิ่นมักตลกโอเคพี่น้องกำลังว่าสิออกไป อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อากาศดีมีลมพัดวิววิววิวแดดอยู่หักมีลมไข้แดดหน่อยหนึง
อืม แต่ว่าบดอยู่มื้อนี้แต่ว่ามีแดดแต่ก็มีลมก็เย็นอยู่มื้อนี้
อยู่ดีมีสุขอยู่มื้อนี้เด้อ
วานนี้ฮ้อนวานนี้เนาะ
วันนี้ก็ฮ้อนอยู่หน่อย
มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่แล้วก็น้อยเหือดเต็มหน้าเฮ็ดเวียกหน้าตาก็บ่เป็นเตาฮ้อนแฮงตากแดด
ดำเปื้อ
<laughs> ดำปานหยังบาด
โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแฮง
ไปสมอโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ทุกตัวหน้าแหล้วให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน ไปใส่ตลอดปลอดภัยเนาะเอาบ๊ายบาย